ครับผม กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับผม หลังจากที่เมื่อคืนนี้มาปักเบ็ดนะครับผม ดูสภาพเบ็ดผมครับ นี่ครับ โน้มลงไปข้างล่างเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะ ดูครับเบ็ด น่าจะไซส์ใหญ่มากครับผม นอครับ ไปพันตออยู่ข้างล่างเลยครับผม โอ้โหครับอยู่ครับผม เนี่ยครับ ตายเลยครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม เนี่ยครับผม ตายแง่แก่เลยครับ เกือบจะหลุดไปแล้วนะครับ ขออนุญาตนะ FC นะเดี๋ยวแป๊บนึง ผมก็ไม่อยากลงไปข้างล่าง หัวทิ่มลง นี่ครับผม โอ้โห โอ้โอ้ นะ ตายนะครับผม ติดขอบปากนิดเดียวครับผม โอเคครับผม ถือว่าไซส์รุ่นๆนะไซส์4 ขีดอยู่นะ หน้าหนาวมันจะตายเร็วหน่อย ก็ไม้นะครับผม เป็นไม้อย่างนี้ครับผม เดี๋ยวตอนกลางวันเรามาดูใหม่นะครับผม เพราะว่ามันยังเหลือมันก็ยังเหลืออยู่ นี่ครับผม ครับ ว้าว โอเคครับผม ต้องใช้ถูกแต่เมื่อคืนนี้นะครับ หนึ่งแต้มครับ เก็บครับ